หลังจากสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องของนายห้างประจักษ์ชัย ค่ายไหทองคำแล้วก็น้องอามชุติมานะคะ เป็นเรื่องเป็นราวพูดถึงกันมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายคนนะคะ กระโดดเข้ามาปกป้องน้องอามชุติมาเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงก็ตาม หรือว่าเรื่องของสัญญาทาสก็ตาม วันนี้ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณที่ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่านายห้างประจักษ์ชัยบอกมานะคะว่ามีการขอพูดคุยกันละกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ ซึ่งเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่เข้ามาช่วยน้องอาร์มละค่ะ บอกว่ามีการพูดคุยกันนะ ไอ้สัญญาสองล้านที่บอกอยากจะฉีกสัญญานั่นอาจจะลดลงมาแล้วนะคะ แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันเกิดขึ้นค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ในฐานะที่ปรึกษาด้านกฎหมายอามชุติมา กรณีพิพาทลิขสิทธิ์เพลงกับค่ายไหทองคำเรคคอร์ด กล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ บอกว่าล่าสุดนายประจักษ์ชัยได้ติดต่อขอพูดคุย เพื่อจะจบเรื่องข้อพิพาทลิขสิทธิ์เพลงค่ะ ซึ่งมีการเจรจากัน แต่ว่าก็ยังติดเงื่อนไข หนึ่งถึงสอง ข้อโดยเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์เพลงผู้สาวขาเลาะ เพลงภาพเก่า และเพลงอดีตเคยพัง รวมถึงผลประโยชน์อื่นๆค่ะ ซึ่งอามชุติมาและคุณแม่พร้อมรับเงื่อนไขและพูดคุยแต่ต้องไม่เสียเปรียบ การเจรจาครั้งนี้จะเป็นการฉีกสัญญาอย่างเป็นทางการ รวมถึงกำหนดลิขสิทธิ์ของทั้งสามเพลง ตลอดจนระยะเวลาการถือลิขสิทธิ์ โดยบรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดีนะคะ และจะไม่มีการนำข้อพิพาทไปสู่ศาล คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะมีความชัดเจนเรื่องการเจรจาค่ะ
การบอกเลิกสัญญาโดยโดยเป็นอิสระ นะแต่เดี๋ยวขอให้รายละเอียดให้มันชัดเจนอีกนิดนึงเพราะมันยังติดเงื่อนไขอยู่ข้อสองข้อแค่นั้นเองเรื่องเรื่องเรื่องของลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็เรื่องของ ผลประโยชน์อะไรรายได้อะไรต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวมันอยู่ในเงื่อนไขที่มีการพูดคุยกันนะครับมันทุกอย่างคือวันนี้มันพูดคุยกันไปเยอะแล้ว นะมันเหลือได้แค่เงื่อนไขเล็กๆน้อยๆกันนั่นเองก็เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็มีการส่ง ส่งข้อความในสัญญาเนี่ยไปดูกันแล้ว ก็เดี๋ยวรอพี่สงกรานต์อีกผมต้องรอพี่สงกรานต์นิดนึงเพราะว่าพี่สงกรานต์เขาร่วมกับผมผมก็ต้องให้ให้พี่สงกรานต์ช่วยดูด้วยถ้าทุกอย่างคือที่คุยกันเมื่อวานนะครับกับวันนี้เนี่ยถ้าทุกอย่างไปตามนี้ก็ก็จบกันภายใน สองสาม วันนี้
ส่วนการตรวจสอบภาษีรายได้ของค่ายไหทองคำย้อนหลังนั้น นายอัจฉริยะก็จะดำเนินการต่อนะคะ เพราะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลง อย่างไรก็ตามหลังจากนี้น้องอาร์มยังสามารถร้องเพลงของตนเองได้ตามปกติ นายประจักษ์ชัยก็ไม่คัดค้านอะไร ส่วนวันนี้นายประจักษ์ชัยยังคงเดินหน้าไปแจ้งความที่บก.ปอท.หรือไม่นั้น นายอัจฉริยะบอกไม่สามารถตอบแทนได้ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของของในส่วนของผมที่ผมต้องดำเนินการอะไรก็ว่าไป
จะดำเนินการต่อไหม
ก็ยังดำเนินการทุกอย่างเหมือนเดิม
อาจจะอยู่ในเงื่อนไขที่ทางคุณประจักษ์
ไม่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 อันนี้คือเป็นเรื่องที่อ่าเป็นอีกเคสหนึ่งนะที่ผมรับมอบหน้าในเรื่องของมูลหนี้ มูลหนี้ที่ที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับอันนั้นผมก็ต้องไปทำตามตามอำนาจหน้าที่ที่ผมได้รับมอบหมายมาอันนั้นก็เดี๋ยวเป็นมันไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของคุณอามชุติมา
ส่วนประเด็นที่ยังร้อนแรงและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากกรณีที่นายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยออกมาโพสต์ภาพอามชุติมาถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมบางอย่างจนหลายฝ่ายออกมาวิจารณ์นายห้างประจักษ์ชัยว่าไม่ควรเอาเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องเหมือนเป็นการทำร้ายเด็กล่าสุดทนายความชื่อดังอีกคนอย่างทนายอนันตชัยชัยเดชก็มีการโพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความค่ะระบุว่าปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยวิพากษ์วิจารณ์ใครและไม่ค่อยยุ่งเรื่องของใครแต่กรณีที่มีการแฉประวัติของน้องอาร์มสมัยเด็กๆผมเห็นว่าไม่ควรกระทำอย่างยิ่งช่างน่าละอายจริงๆกฎหมายยังให้โอกาสคนที่เป็นเด็กและเยาวชนหากกระทำความผิดก็ยังไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดที่แท้จริงให้โอกาสแก้ไขและเยียวยาเพราะถือว่าเป็นเด็กและเยาวชนก็ยังคงอ่อนต่อโลกและประสบการณ์ค่ะ อย่างไรก็ตามพอไปดูตามภาพที่มีการออกมาแฉน้องอาร์มนั้นผมเห็นว่าน้องอาร์มเนี่ยเขายังไม่เดียงสาต่อชีวิตจึงไม่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเอาอดีตน้องอาร์มมาประจาน ผมจุดจุดจุดทนไม่ไหวจริงๆขอพูดหน่อยเถอะ ก็ให้สังคมเป็นผู้ตัดสินละกันนะคะ